สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การส่งเสริมการเรียน coding นะคะ โดยที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายส่งเสริมการเรียน coding แห่งชาติได้วางแนวทางการขับเคลื่อน coding ค่ะเพื่อประชาชนพร้อมทั้งเตรียมหลักสูตรในวิกฤตโควิดรองรับผู้ที่ตกงานค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบหมายจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็จะเห็นว่าการสอน นะครับ
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายส่งเสริมการเรียนภาษาคอมพิวเตอร์หรือ
แล้วก็ตอน ว่า School of
coding แห่งชาติครั้งที่
เคมี
2 ค่ะ
แล้วก็ math คือเด็กการเลี้ยงเนี่ยจะต้องมีการทำสื่อ
ซึ่งที่ประชุมนะคะก็ได้รับทราบแนวทางการทำงานของคณะอนุกรรมการ 3 คณะ
ให้ทัน อันที่สองเลยคือ art media art media เนี่ยใช้ในเรื่องการสอน
จาก 6 คณะค่ะคือ 1. คณะอนุกรรมการอำนวยการพัฒนาขีดความสามารถทักษะและการเรียน coding
ตัวอย่างอันหนึ่งของที่ ก่อนที่จะ ชีวิตไทยเนี่ย ก็
2. คณะอนุกรรมการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูล
เช่นตอนหนัง ดารา มาเป็นฮอลโลแกรม
สร้างความตระหนักและการรับรู้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถทักษะ
เทควันโดซึ่งวันนี้เนี่ยพูด จะเป็นสังคมเป็นส่วนที่อยู่ในชุมชน
และการเรียน coding 3. คณะอนุกรรมการประสานงานร่วมภาครัฐภาคเอกชน
ซึ่งมี วันนี้
ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะโดยมีความก้าวหน้าพร้อมที่จะขับเคลื่อนและผลักดันการเรียนการสอน coding ให้เป็นไปในทิศทางที่นำไปสู่การวิเคราะห์และสร้างทักษะในการดำรงชีวิตอย่างมีเหตุมีผลคิดเป็นขั้นเป็นตอนและแก้ไขปัญหาเป็นเพื่อเป็นการเตรียมคนในศตวรรษที่
ก็ ทางทีมงานของเราดีนะครับ ให้กับบริษัท
21 อย่างรู้เท่าทันดิจิทัลค่ะ
เคย ครับผม
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังได้มีการหารือในการเตรียมจัดทำหลักสูตร coding สำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ
บอกว่าผมมีทางเลือกแค่
โดยจะเริ่มจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่ตกงานเป็นลำดับแรก
แล้วก็ตอนนั้นก็อยู่ช่วง
เพราะขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 นะคะก็ส่งผลให้ประชาชนหลายคนกลายเป็นคนว่างงาน
ไปบ้านเขาบ่อยๆจนกระทั่ง เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
จึงคิดว่าควรจะหาวิธีที่จะช่วยคนเหล่านี้ให้มีทางออกในชีวิตค่ะ
แล้วก็ผมเองอยากจะบอก
โดยที่ผ่านมานะคะกระทรวงศึกษาธิการจะมุ่งเน้นการเรียนการสอน coding ไปที่คุณครูและก็นักเรียนค่ะแต่ความจริงแล้วการเรียน coding สามารถกระจายการเรียนรู้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพและทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นการเรียน coding สำหรับเกษตรกรนะคะตามนโยบายเกษตรประณีตหรือ1ไร่1แสนหรือ coding สำหรับแรงงานค่ะเพราะทุกชีวิตของคนทั่วไปจะต้องเรียนรู้การคิดอย่างเป็นระบบ
ปีนี้เนี่ยที่เราไป
ดังนั้นการนำ coding นะคะไปสู่กลุ่มผู้ที่ตกงานได้เรียนรู้ก็จะทำให้กลุ่มเหล่านี้ตกผลึกทางความคิดและแก้ไขปัญหาเป็นและเมื่อประมวลผลทางความคิดได้ค่ะก็จะค้นพบว่าจากนี้จะต้องเดินไปต่อด้วยการทำอะไร
จังหวัด มีแค่เฉพาะ ได้มีโอกาส
หรือไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเพื่อทำให้ตนเองนั้นมีอาชีพและก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
บริษัท Dragon เอง เป็นกลุ่มบริษัทซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Elenity เนี่ยเขาโฟกัสทางด้านคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์